ทุกคน ทุกคนช่วยบอกทีว่าคือตัวอะไรอ่ะ
มันมาแล้วมันจะมาแล้ว
ปลานี่ตัวอะไรอ่ะ
ปลาดาว
ปลาดาว ทุกคน
หาอะไรเขี่ยเลย
เพิ่งเคยเจอปลาดาว เอาอะไรเขี่ยดี เนี่ยปลาดาวใช่ไหมเนี่ยใช่ สวยเลยอะ
เอาไปส่องดู
เดี๋ยวให้น้องมาดู เนี่ยปลาดาวนะทุกคนนะ มากัดไหมนะ อือ
หาอะไรกัน
หาปู
หาปู
มีมีด้วยเหรอ
นี่มีหอยอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้
ฮะ
หอยแครงเหรอ
เอาไหม เนี่ย เอาไหม
ใช่ไหมตายยัง
เนี่ยน้อง น้องหาหอย
ไหนได้ได้กี่ตัวแล้ว
น้องหา
ปล่อยไปแล้ว
เนี่ยปลาดาว
ปล่อยไปแล้วเหรอ
น่าจะยังไม่ตาย
เนี่ยปลาดาว
ไหนนี่ปลาดาวปลาลูก
ปลาดาว
เออ หนูเก็บมันเอาไปปะ
ปลาดาวกินไม่ได้
กินไม่ได้ใช่ไหมปล่อยมันเนาะ
แต่ว่าหอยกินได้
สอง
เออแล้วหนูได้อะไรกันบ้างไหน
เอาไหมแล้วหนูจะเอาไหม
ไหนได้อะไรกันบ้าง ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยมันหมดแล้ว
ปลาดาวกินไม่ได้นะคะทุกคน นี่
มันเคลื่อนที่แล้ว
เคลื่อนที่ด้วยมาแล้วมาแล้วยานแม่มาแล้วมีอา บุดุยบุดุย โอ้ my god ว้าวกลัวกลัวโอ้มีอา มันมาแล้วโอ้ my god โอ้มันมันเคลื่อนเข้ามาแล้วมีอา โอ้ Amazing มากทุกคน สวยงามมาก เราไม่ควรรบกวนเขาเนาะ ให้เขานอน พอดีน้ำลงนะคะแล้วน้อง ลงไปกับน้ำไม่ได้น้องติดอยู่ ทำไงดีเนี่ย มันจะตายไหมเนี่ยคืนนี้ แต่ตรงนี้น้ำมันคงไม่หายไปหรอกมั้ง ไม่น่าหายเนาะปะเนาะ ไปแล้วบายบาย กลับยานแม่ไปแล้ว โอ๊ยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะเนี่ย วุบ ไปแล้วไปแล้วทุกคน
เอาปลาดาวให้ตัวนึงไป
อืม บาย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 มีอาหน่อย บายบาย โชคดีมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปตามหาสัตว์ทางทะเลนะคะว่าจะมีอะไรอีกนะ โอเคไปกันเลยจ้า